อ่ะมาครับนะครับเคสนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาทำความสะอาดนะครับชุดตัวตะแกรงหม้อน้ำนะครับของรถไถคูโบต้าตัวนี้นะครับเป็นรุ่นของตัว L นะครับอ่ารุ่น L นะครับเนาะนะครับก็คือเราสังเกตเพื่อนเห็นไหมครับสังเกตนะครับมันจะทะลุนะครับโน่เห็นสีส้มๆไหม มันจะมองลอดผ่านนะครับช่อง ในช่องนี้นะครับมันจะมีครีบนะครับครีบแบบนี้นะครับครีบมีร่องมีร่องอย่างเงี้ย นะครับเพื่อเป็นตัว ให้อากาศนะครับมันระบายผ่านเข้ามานะครับมันจะวิ่งอากาศมันจะวิ่งผ่านในท่อนี้ท่อนี้มันก็จะมีน้ำนะครับอยู่ในนี้นะครับมันจะทำให้น้ำมันเย็นนะแค่เอาง่ายๆถ้าอากาศระบายได้ดีนะครับน้ำมันก็จะเย็นนะครับลักษณะของลมของคูโบต้าเนี่ยมันจะถูกดูดเข้านะครับก็คือดูดเข้า มาข้างในนะครับไม่ได้ถูกเป่าออกนะครับจะถูกดูดดูดลมเข้านะเพราะฉะนั้นก็คือในกรณีที่ว่าสมมตินะครับว่าเราอยู่หน้าเครื่องนะครับเราอยู่หน้าเครื่องอย่างนี้นะในแท่นเครื่องตรงนี้นะครับที่เราเป่านะครับบางครั้งถ้าเราไม่ได้ถอดออกมามันจะเป่าไม่ถึง นะครับบางทีมันจะติดตรงแบตตรงอะไรนะเพราะฉะนั้นคือให้เราถอดแบตเตอรี่ออกแล้วก็ดูตามครีบตามตะแกรงเนี่ยเนาะนะครับแล้วก็ใช้ลมเป่านะครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับเห็นไหมครับมันจะออก นี่ครับ ต้องเป่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ถามว่าบางคนบอกว่าถ้าเป่าหรือใช้น้ำแรงดันสูงนะครับบางทีนะครับถ้ามันแรงเกินไปหรือดันเกินไปนะครับมันจะทำให้ตัวพวกนี้แตกได้เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ลมหรือแรงดันน้ำพอประมาณนะครับผม